มาดูกันครับว่าวิธีแก้นะฮะสำหรับคนที่อาจจะถูกกลั่นแกล้งนะฮะ หรือเรียกว่าแก้ปัญหาสำหรับ ค่าความดีค่าชื่อเสียงสินะที่อาจจะถูกนะฮะรายงานนะครับ เรียกว่าความประพฤติกันแล้วกันนะฮะความประพฤตินะฮะ ก็มักจะถูกรายงานเล่นบ้างนะบางทีชนะก็ถูกรายงานนะโดยเฉพาะถ้าเล่นแวนอันนี้ผมโดนกับตัวนะเป็นปกติของผมเองที่ผมใช้เล่นแวนแล้วก็ห้าวเกินนะครับจะออกสไตล์นี้เพื่อความมันฮะเพื่อความบันเทิงนะฮะลุยอย่างเดียวฮะไม่ต้องถอยฮะคือยังไงอ่ะมันถอยไม่ทันไงถ้าใช้แวนอ่ะมันเป็นสายแบบ โดดหลบยังไงก็ไม่รอดไอ้พวกศัตรูตัวอื่นนะครับและดันชอบไปเดี่ยวด้วยนะฮะบางทีไปเดี่ยวแยกวงไงแยกวงไปดันฮะไปตีป้อมนะฮะแล้วก็มักจะนำชัยชนะมาให้อยู่เสมอนะอยู่ที่ฝีมือด้วยนะครับดูจังหวะนะครับ แล้วมันก็มีอยู่บ้างและมีอยู่บ่อยเหมือนกันนะครับที่ ทีมมักจะเรียกหาแวนนะครับเพราะว่าทีมต้องการ การต้องการผู้ช่วยต้องการสตันนะครับ เพราะว่าจำนวนคนเยอะก็จะได้เปรียบอย่างนี้เป็นต้นนะแต่ว่าผมเล็งเห็นว่าแยกวงอ่ะไปตุ๋ยป้อมมาดีกว่าเพราะบางทีเขาบ้าคิวกันไง แล้วป้อมก็ไม่แตกสักทีใช่ไหมแต่ถ้าด้วยกองกำลังเดิมอ่ะ4คนนั้นอ่ะ4คนเก่าไม่สามารถ เรียกว่ายังไงดีคืออ่อนอยู่แล้วก็ต้องยอมรับความอ่อนนะฮะแล้วอาจจะออกกับเขาได้ชนะบ้างไม่ชนะบ้างก็คะกันไปนะครับถ้าเสมอตัวก็ยังมีลุ้นนะครับแต่ถ้าเข้าอสู้ทีไรก็แพ้อันนี้แสดงว่า4ตัวนั้นกากถึงผมเข้าไปช่วยก็ช่วยได้ ไม่แน่นะอาจ จะชนะได้ง่ายก็ได้นะครับ ก็ด้วยนั่นแหละนะครับแต่ต้องยอมรับว่าบางทีการจัดทีมมาเนี่ย 4-4 นะฮะหรือ 4-5 ถ้าทีมเราไป4เจอ5แล้วไม่แกร่งพอนะครับก็มีสิทธิ์แพ้ได้และความไม่พอใจของสมาชิกนะครับก็จะเป็นต้นเหตุของการรายงานนะฮะซึ่งก็แปลกดีนะในการเล่นโหมดปกติไม่มีโล่นะฮะสรุปคือเพียงเป็นการไม่พอใจเท่านั้นนะครับก็จะได้รับการรายงานนะครับ และผมเองนะก็แปลกผมว่าเอ๊ะผมก็เอาชนะให้เอาตีป้อมให้ชนะได้แล้วนะถึงแม้ทีมจะบ่นมาว่าเฮ้ยเหมือนเล่นคนเดียวเลยว่ะเอ้ยเหมือนเล่น4คนเลยว่ะใช่ผมก็เหมือนเล่นคนเดียวนะฮะคือผมแยกไปดันป้อมไงมันก็เป็นสูตรใช่ไหม แล้วเอาชัยชนะมาให้แต่ถูกรายงานสรุปคือ พวกผมเองหรือเปล่าที่รายงานนะครับเพราะไม่พอใจแต่เอาชนะให้แล้วมึงไม่พอใจอะไรอีกนะครับ แต่อาจจะเป็นที่ว่าฝ่ายตรงข้ามเขาครับนะฮะเพราะว่าเขาปล่อยปละละเลยป้อมไงนะฮะมัวออกันอยู่ไงฮะผมแอบไปตุ๋ยป้อมแตกและได้ชัยชนะมาเฉยเลยนะทำอย่างนี้ประจำอยู่แล้วไว้ไปดูคลิปที่ผมจะทำให้ดูใหม่ถ้าไม่เข้าใจนะ เรียกว่าใช้โอกาสและใช้จังหวะด้วยแล้วเขาก็จะงงๆว่าอ้าวเฮ้ยมึงเอาตอนที่กูเผลอนี่หว่านะฮะอย่างนี้กูรายงานก็จะโดนมา1แต้ม2แต้มก็คือก่อกวนนะฮะ ส่วนมากถ้าเป็นคำว่าโยนเกมก็คือทีมเราไม่พอใจครับนะและบางทีเราอาจจะแพ้แหละทั้งทีมมาแพ้นะฮะทั้งทีมแพ้แวนก็แพ้เพราะดันไม่สำเร็จนะฮะฝ่ายเขาแข็งกว่าแต่แวนดันแยกวงเผลอๆแวนอย่างผมเอง สายลุยไงบางทีก็ไปเดี่ยวจนโดนลุมฆ่าแล้วตัวก็จะเป็นยังไงฮะตายเยอะครับ ก็จะถูกรายงานบ้างก็เป็น3แต้มไปอะไรไปวิธีแก้วิธีหนึ่งก็คือให้สร้าง2 ID นะฮะ2 ID แต่ผมว่าจะสร้าง3 ID ด้วยก็คือ2 ID ยิ่งสบายเลยเพราะ ID หลักเนี่ยเรามักจะถูกลดถูกรายงานนะโดยความไม่เป็นธรรมก็ตามหรือถูกกลั่นแกล้งก็ตามนะครับ ผมมี2 ID แล้วนะ เดี๋ยวจะให้ไปดูอีก ID กันแล้วกันนะ อีกวิธีหนึ่งก็คือเราพยายามสะสม ตั้งแต่เริ่มเล่นมาเลยนะ ให้พยายามให้เป็นเลเวล5ให้ได้ครับ อันนี้ผมเคยเลเวล5มาแล้วนะ เคยเลเวล5มาแล้ว แล้วก็คราวนี้ก็ลองเล่นแบบชะล่าใจดูจนลบไปที่ 70 กว่าเลยนะ จริงๆไม่ควรเกิน 90 นะฮะ ต้องไม่เกิน 90 ถึงจะเหมาะนะครับ ไม่เกิน 90 เพราะว่า 1 ไม่ควรเกิน 92 91 อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ย ในเลเวล5เนี่ยมันจะให้อยู่การฟื้นฟูต่อวันมันจะถึงแค่ 8 ครั้งไง นะครับ เมื่อฟื้นฟู 8 ครั้งได้แล้วเนี่ย เราก็จะใช้ ID นั้นเนี่ยเล่นได้อย่างสบายโดยที่จะแกล้งยังไงก็ไม่มีผลครับ เพราะว่ามันจะลดแค่ 3 แต้ม 4 แต้ม โอเคไหมครับ เข้าใจไหมฮะ ดังนั้นอีกไม่กี่แต้มคะแนนตรงนี้เห็นไหม600 กว่าเห็นไหมครับ จะ 650 แล้วนะครับ ผมก็จะขึ้นเลเวลที่ 5 ก็เท่ากับว่าผมจะได้พลังฟื้นฟูต่อวันเนี่ยเท่ากับ 8 ครั้งครับนะฮะ8 ครั้ง วิธีนี้ก็คือ 8 ครั้งนี้ก็คือนะฮะ หมายถึงว่าเราสามารถใช้สิทธิ์นั้นน่ะกับกิจกรรมแบบโหมดปกติครับนะฮะไปที่โหมดปกติแล้วก็ไปโหมดบันเทิงครับ ไปโหมดบันเทิงและแนะนำให้เลือกเป็นฮอกวอตส์เนี่ยฮุกวอตส์เนี่ยฮุกนะฮะ เป็นฮุกวอตส์นะครับหรือกิจกรรมอื่นๆที่มีแต่มันไม่ค่อยมานะฮะแต่ถ้ามีตัวนี้แล้วจะสบายนะครับ เพราะว่าเล่นแป๊บเดียวก็จบแล้วเราก็จะได้ค่าพฤติกรรมคืนนะฮะ1เกมต่อ 1 แต้มเลยนะฮะแต่ถ้าเราไปเล่นโหมดปกติหรือโหมด 55 นะแบบนี้นะครับ โหมด 55 นะจะเป็นคำตอบนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราบางทีต้องเล่น 2 เกมอะนะทุกทีผมก็เคยเล่น 1 เกมแล้วได้เลยนะ แต่โดยมาตรฐานทั่วไปมันจะต้องเล่น 2 เกมเพื่อจะได้ ฟื้นฟูเนี่ย1แต้มนะครับนี่ฝึก1แต้มนี่ผมไป ฮุกวอร์ดนะฮะฮุกวาฮุกวาฮุกอะไรมันนี่แหละ ก็ 1 ครั้งนะครับ จาก 98 ได้ 99 เลยนะครับ ฮุกวานี่นะฮะ ฮุกวาฮุกวา ฮุกวา แล้วก็ ยังไงต่อนะฮะ เราไม่ได้ลง แรงไม่ได้เอาโล่ใช่ไหมซึ่งจริงๆมันไม่น่าจะซีเรียสกันนะครับคือแพ้ก็คือแพ้เป็นปกติไงก็ต้องยอมรับไงเพราะมันเป็นทีมนะครับ แล้วบางทีทั้งทีมเองนั่นแหละที่จะแพ้นะครับคือสู้ไม่ไหวนะครับเพราะว่าอาจจะไม่มีตัวถึกพอเพราะบางทีเขามีตัวถึกไงเล่นประเภทแบบอาจจะเป็นบัตเตอร์ไฟอย่างเงี้ยนะอย่างทีมผมมีบัตเตอร์ไฟสักตัวหนึ่งก็มีสิทธิชนะได้ง่ายขึ้นเพราะมีฝากชีวิตไว้กับเขาได้หรือเขาสายลุยไง บางทีก็เป็นประเภทแบบปลาไหลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มีปลาไหล นะฮะ อันนี้ก็แพ้ไปซึ่งโดนรายงานเพราะว่า แจกไป10ตัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เห็นไหมฮะจะเจออย่างเงี้ยจะเจอเราไปดูว่าก่อกวนสิครับเป็นยังไงบ้าง ก็ ถ้า ทีมมันดีนี่มีปลาไหลก็อึดหน่อยเห็นไหมแต่ยังดีว่าเราชนะได้เห็นไหมชนะได้เพราะอะไรหรือเปล่าฮะเนี่ยเขาเป็นแต้มต่อนะ38นะฮะอันนี้30นะครับ เขาจะมีตัวอึดนะฮะแล้วก็มีธนูด้วยเห็นไหมส่วนเรามีสตาร์ฮะ แล้วก็ผมก็แจกด้วยเห็นไหมฮะ13ผมแจกแต่ชนะได้เพราะดันป้อมครับผมไปดันป้อมเขาออกันอยู่แล้วได้จังหวะโอกาสผม รีบคือผมสายเจาะรออยู่แล้วนะฮะ พอเจาะรอเส้นทางสุดท้ายคือตัวป้อมเพียวๆเลยนะครับแล้วก็ขึ้นไป ได้ทันใช้ไม่กี่วินาทีเท่านั้นก็ป้อมแตกเลยนะครับ เพราะอาวุธผมบางทีมันผสมแปลกๆเขาก็จะบอกว่ามันผสมบ้าอะไรวะอะไรอย่างนี้นะก็ ก็มันก็เรื่องของแวน นะครับ เรื่องของแวนนะฮะลองไปดูกัน เรื่องของแวนไง อันนี้แค่3เห็นไหม ได้แค่3อ่ะตายโอ้โห ระนาวเลยเห็นไหมฮะยังไงทีมก็ต้องแพ้อยู่แล้วซึ่งผมจะเป็นแจกปกติแล้วก็โดนลุมด้วยนะครับแต่ว่าเขาก็มักจะโทษเรานั่นแหละนะฮะเพราะว่าโทษใครไม่เป็นแล้วไงเป็นนิสัยไม่ดีไงเป็นสันดานกันไม่ดีผสมของไม่ได้สู้เขาไม่ได้เห็นไหมฮะผสมของไม่ดีคือไม่รวยอะนะ ต่อไปนะครับ ไหนดู item หน่อยดิอันนี้ก็ไม่ได้แจกเท่าไหร่นะแค่9เองคนอื่นก็7กันเห็นไหมฮะ ไม่แจกเท่าไหร่แต่ว่าทีมอาจจะแพ้ทางเขานะฮะอาจจะไม่เทพมันอาจจะมีอ๋อมีตัวนี้ฮะเทียร่าฮะไม่ยอมตายฮะลุมยังไงก็ไม่ยอมตายแต่เสียพลังไปเยอะแต่สุดท้ายเจออะไรฮะตัวนี้เลยเห็นไหมดักจับปุ๊บโอ้โหแล้วก็ธนูตามสิครับธนู2ตัวเลยเห็นไหม นะฮะมันแพ้ทางกันครับผสมของเป็นไงความรวยความจนต่างกันเลยเห็นไหม แต่ก็ทำนิสัยเสียโทษกันเองนะครับ สุดท้ายก็นี่แหละโทษลูกเมียน้อยแหละคือไอแวนนี่แหละบางทีนะ ก็ ถูกรายงานบ้างอย่างเงี้ยเห็นไหมถูกรายงานอีกนะครับ ดูย้อนหลังเกินกว่านั้นไม่ได้เลยฮะไม่เป็นไรผสมของบางทีผมก็ผสมเราไปดูว่าผมผสมแบบไหนซึ่ง เรื่องผสมมันไม่ใช่หัวใจหลักนะ หัวใจหลักคือการเล่นให้ดีแค่นั้นแหละเล่นแล้วก็ชนะดีชนะบ่อย ของบางทีผสมเชี่ยผสมมั่วๆนะฮะแต่ว่า อะไรล่ะคะแนนเรานำตังเราดีตังเราเยอะอะไรอย่างเงี้ยเกิดจากที่ เพื่อนๆเราก็ตามเนี่ยไปตีมังกร ได้บ่อยๆนะครับก็เลยได้เงินให้กับกลุ่มทุกคนในทีมไงนะครับ ถึงแม้เราจะผสมบ้าๆบอๆติงตองหรือไม่ถูกไม่ดีก็ตามเนี่ยแต่เพื่อนๆอาจจะผสมดีก็ได้นะถึงจะผสมมั่วแต่มีสตังค์ยังไงมันก็เทพถูกไหมแล้วก็การฟาร์มดีการตี creep ดีการดันดี อย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าเริ่มเปิดเกมมาเราได้เปรียบนะเมื่อเราได้เปรียบก่อนแล้วเนี่ย เรียกว่ามันตายแยะนะฮะเราก็มีตังค์มีอะไรก่อนดีเราก็เริ่มดีไปเรื่อยๆได้นะเรียกว่าเปิดเกมมาดีมีใช้ไปกว่าครึ่งถึงแม้จะของจะขี้เลื่อยก็ตามนะครับ นะฮะซึ่งวิธีที่ผมทำก็คือ ไหนไปดูประวัติสิครับประวัติการเล่น เนี่ยไปดูที่ผมผสมของครับนะฮะเห็นไหมฮะบางทีแวนผสมของบ้าๆเนี่ยนะฮะ นี่เห็นไหมของที่มันไม่เป็นตามที่คำแนะนำนะแต่ว่า มันเรื่องของผมไง นะครับมันเรื่องของผมแต่อีก ID เจ๋วกว่านะชนะที6 7 6 7 รอบเลยนะฮะใช้วิธี ชนะแบบยาวมาก เอาละ สรุปง่ายๆคือ ทำเลเวล5ให้ได้ครับ นะครับและถูกกลั่นแกล้งคุณก็ มีโควต้าอยู่เท่าไหร่8ใช่ไหมครับและก็นะฮะการไว้ก่อนด้วยนะครับว่า ไม่ให้เขานะฮะไม่ให้เขารายงานเราให้มันรู้กันไว้ว่าให้มันรู้กันไปว่าแฟร์นะผมจะเล่นอย่างนี้เลยครับเพราะบางเกมเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเล่นดีไม่ดีนะหรือว่าทีมดีกว่าจะแพ้หรือไม่แพ้ เข้าไปในเกมครับตอนที่เราเล่นเข้าไปในเกมนะฮะถ้าใกล้แพ้นะฮะเราก็บอกว่าใครรายงานกูกูรายงานกลับ อย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าเขาก็จะกลัวเราเช่นกันนะครับกลัวที่จะต้องถูกรายงานเช่นกันนะฮะเพราะว่าบางคนนี่เขาก็อยู่ในช่วงที่ต้องเพิ่มต้อง รักษายอดเช่นกันเห็นไหมฮะถึงแม้จะเลเวล5แล้วเห็นไหมครับเขาก็จะได้โควต้าเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นเช่นนี้นะบางทีคนที่ ไอ้พวกนี้ก็เก็บแต้มได้แล้วล่ะคือไม่มีผลเท่าไหร่อ่ะถ้าจะถูกเรารายงานเล่นสักเล็กน้อยนะหรือคนอื่นแกล้งอะนะมันจะเป็นเช่นนั้นแหละนะฮะยังมีตัวอื่นอีกนะฮะตัวอย่างอื่นอีกนะครับซึ่งไม่มีผลกระทบกับเขาเท่าไหร่เพราะว่า มันอะไรล่ะ เขารักษายอดไว้ไงนะดังนั้น การมี ID นี่เห็นไหมคนอื่นเห็นไหมโควต้ามีเห็นไหมเลเวล5เห็นไหม คือบางคนเล่นไม่บ่อยเล่นไม่เยอะไงเล่นประมาณแบบ5เกม6เกมต่อวันอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะ เซ็งหน่อยตรงที่ว่าถ้าถูกกลั่นแกล้งปุ๊บเนี่ยลบไปปุ๊บเนี่ย ลบไปทีหนึ่งบางทีมันโดน3เล่นไป2เกมเงี้ยโดนไปลบไป3แต้มแล้วอย่างเงี้ย ลดไป5แต้มอย่างเงี้ยบางทีว่างๆ จะเล่นสัก2เกมอย่างเงี้ยนะมันก็คงต้องใช้ เวลาเพิ่มอีกนะแต่ว่าใครเล่นเกมนี้ผมว่า ต้องมีเวลาเยอะพอสมควรนะฮะ เวลาเยอะพอสมควรเพื่อจะเล่นได้สักประมาณ5เกมขึ้นนะ คนอื่นก็คงจะสบายตัวกันเยอะเยอะละนะฮะ นี่มาดูฮะ เลเวล4เห็นไหมฮะกำลังทำอยู่ให้เป็นเลเวล5นะ เพื่อจะได้รักษายอดนะถ้าโดนแกล้งปุ๊บเนี่ยหักไปปุ๊บเนี่ยเขาจะถ้าโดนหักไป1แต้มเขาจะต้องเล่นอีก1เกมเพื่อจะให้มันครบ100ก่อนเมื่อครบ100เสร็จแต้มตอนนี้ถึงจะขึ้นนะครับ อ่ะสรุปนะครับ สรุปก็คือตอนนี้ผมเท่าไหร่99แต้มนี้จะไม่ขึ้น ผมจะต้องไปหาวิธีนะฮะหรือเล่นเกมอะไรก็ได้บางทีไอตัวฮุกวอร์ดหรือกิจกรรมเสริมมันไม่มาไงผมก็ต้องเล่นแบบธรรมดานี่แหละนะฮะเล่นธรรมดาเสร็จ เพื่อให้มันรักษายอดให้เป็น100พอ100ปุ๊บแต้มนี้ถึงจะขึ้นพอขึ้นปุ๊บมันถึงจะไต่ลำดับเลเวล1จนถึง6ตอนนี้ผมเป็นเลเวล4นะก็จะขึ้นเป็นสะสมให้ได้ก็จะขึ้นเพื่อจะไปยังเลเวล5ให้ได้นะครับ เอาเป็นว่าสรุปข้อที่3นี้ก็คือขู่ไว้ก่อนเปิดเกมปุ๊บเราบอกเลยใครรายงานกูกูรายงานกลับแม้จะเล่นดีไม่ดีก็ตามอย่างนี้ก็ได้นะฮะหรือบางที เรียกว่าไงดี เอาใกล้จบเกมก็ได้เพราะเราจะรู้ตัวว่าเราแจกก็ได้นะแล้วก็บอกว่ารายงานมานะรายงานกลับกูมี2 ID กูไม่กลัวเว้ยก็ได้นะอย่าลืมมี2 ID ด้วยนะครับพยายามทำ ID ที่2ด้วย นะครับแล้วคุณจะรู้ว่า ID ที่2นี่มันมากนะครับสนุกดีนะเดี๋ยวว่าผมจะทำ ID ที่3นะฮะ และหรือบางทีเราก็จะโดนที่ว่าเราเล่นอยู่ดีๆก็โทษเราซะงั้นนะครับบางทีก็ลามไปที่ว่าผสมของบ้าอะไรวะอะไรเงี้ยก็เรื่องของเราไงนะฮะพอเราไม่ดีปุ๊บลามไปนั่นไปนี่ละนะฮะว่าไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ดีไอ้นี่ไม่มาไอ้นี่ลุยคนเดียวอะไรบ้างนะฮะก็จะ มีการขู่กันบ้างว่าจะรายงานนะครับบางทีมันเองก็ไม่รายงานนะรายงานไม่ได้เพราะมันมีจำกัดนะครับโควต้ามีจำกัดมันก็บอกให้เพื่อนรายงานช่วยรายงานให้แทนหรือรุมรายงานเรานะฮะแต่คนอื่นก็อาจจะไม่เล่นด้วยนะแต่ว่าเพื่อความแน่ใจและชัดเจนนะครับเราจะบอกไปเลยว่าเราก็ขู่ไปเลยขู่เผื่อไว้ก่อนว่ารายงานมารายงานกลับตอนนี้รู้แล้วว่าใครจะรายงานกูนะอย่าให้รู้นะว่ามีใครรายงานเพราะเดี๋ยวจะรายงานแม่งทุกคนเลยนะครับ นะฮะหมายความว่าพอเราเล่นเกมเสร็จนะครับ เราก็ให้มาเช็คด้วยนะครับว่า หายไปหรือเปล่าครบ100เหมือนเดิมไหมนะครับหรือบางทีเราก็ชะล่าใจมันอาจจะช้าหน่อยใช่ไหมรายงานช้าหน่อยเราเข้าเกมไปแล้วนะครับเราเข้าเกมไปแล้วแล้วมันก็เริ่มเราก็เริ่มกดไปแล้วนะแล้วมันก็เริ่มนับแล้วมันก็จะบอกว่าคุณเหลือแต้มเท่าไหร่อ้าวมันทำไมกลายเป็น97ล่ะนะครับ กลายเป็น97นะมันจะมีการยืนยันอีกหนึ่งครั้งนะเพื่อว่าเราพร้อมแล้วในหน้าเกมในล็อบบี้นั้น นะถ้าเรายังไม่ได้กดนะ ต้องยังไม่ได้กดนะสังเกตก่อนว่าแต้มเรายังไม่ลดมันบอกให้รักษาตอนนี้คุณมีอยู่97ให้รักษามันไว้ไม่เกิน91อย่างเงี้ยนะ อะไรประมาณนี้ตรงจุดนั้นแหละนะฮะ อย่าเพิ่งรีบพูดง่ายๆคือให้ออกเลยคือออกจากเกมไปก่อนเลยนะครับเราก็จะหลุดคือเราไม่ได้ยืนยันครั้งสุดท้ายไงเพื่อเข้าไปในหน้าพร้อมเล่นเกมไงครับนะเราก็จะหลุดออกเลยและเราก็ค่อยย้อนกลับนะฮะคือจริงๆทำได้ทุกเกมเลยนะแม้เราจะไม่เข้าไปร่วมในการต่อสู้นี้ก็ตาม ไม่เล่นในการต่อสู้ในนี้ถ้าเรากดไปแล้ว นะครับลองเข้าไปดูนะ โอเคมันยังไม่เขียวเดี๋ยวรอแป๊บนึง ตรงนี้ฮะตรงนี้ครับเห็นไหมฮะตรงนี้เอง อ่ะเข้าไปใหม่ฮะ โอ้ไม่ใช่ ก็ถ้าเราไม่กดนะถ้าเรายังไม่ได้กดนะครับเราก็จะถูกเด้งออกมานะครับ ถ้าเราไม่กดจะถูกเด้งออกมาหรือว่าออกจากเกมไปเลยก็ได้นั่นเองนะครับ เราก็จะได้มาดูว่าใครรายงานเราแล้วก็มาล้างแค้นคืน สมมุติว่าเราเพิ่งจบเกมเสร็จเนี่ยนะครับเราก็อย่าเพิ่งรีบเข้าเกมนะครับแต่ว่า ถ้าเกมนั้นมันมีพิรุธนะเราก็ลองมาเช็คดูสักหน่อยหนึ่งปุ๊บเนี่ยถ้าลดแล้วก็ปุ๊บเราไปดูเลยว่าใครรายงานเราบ้างมันไม่ได้บอกว่าใครรายงานแต่ว่าเราเข้าไปดูได้เห็นไหมพอเรากดไปปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยปุ๊บเราก็ตรวจสอบแมทเนี่ยปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นมานะครับตรงนี้นะให้เรารายงานนะครับสามเหลี่ยมนะเป็นสามเหลี่ยม เป็นสามเหลี่ยมปุ๊บเราก็กดแตะไปสามเหลี่ยมตรงจุดพวกนี้มันจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็กดไปเลยว่าจะรายงานใครแล้วก็รายงานทุกคนไปเลยนะครับรายงานทุกคนให้มันเยอะๆไปเลยช่างถ้าใครที่ไม่สุภาพเราก็กดว่าไม่ใช้คำไม่สุภาพด้วยเพราะบางคนมันจะบอกว่า ไอ้รวยซวยหรือ ไอ้ใช้คอตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือไอ้ดอหรืออะไรก็ตามหรือ ด่าเราแบบ เป็นคำที่มันไม่น่าฟังหรือไม่สุภาพนะ ติ๊กไปเลยครับว่าไม่สุภาพนะครับเพราะว่าระบบ AI มันก็จะตรวจสอบว่าเขาเป็นคนพิมพ์นะฮะเมื่อมีการพิมพ์เขาก็จะถูกหักคะแนนด้วยแล้วก็ไปติ๊กอีก2อันก็คือโยนเกมครับแล้วก็ก่อกวนครับ นะเป็น3อันรวมเป็น3อันคือไม่สุภาพด้วยแต่ถ้าคนอื่นแล้วเนี่ยส่วนมากก็จะใช้หนักๆก็ประมาณATK อะไร AFK อะไรอาจจะไม่รู้ได้ผลหรือเปล่านะก็แล้วแต่จะแถมกันไปแต่ว่าคนอื่นปุ๊บเนี่ยอาจจะไม่พิมพ์ไม่พูดก็ได้นะเราก็ใส่แค่ก่อกวนหรือโยนเกมก็โดนกันไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเราสงสัยว่าไอ้ฝ่ายนี้ต่างหากล่ะที่มันกวนเราเนี่ย มันจะเขียนมันประมาณว่าโยนก่อกวนเราอะก่อกวนอะก่อกวนฝ่ายมันอะในขณะที่มันควรจะถูกก่อกวนเพื่อให้พ่ายแพ้ใช่ไหมมันเป็นฝ่ายอื่นแล้วมันมีสิทธิ์อะไรมารายงานเราในฝ่ายเราถูกไหมขนาดฝ่ายเรามันไม่รายงานไอ้ฝ่ายนี้แหละพอเราชนะมันมันโกรธเนี่ยโดนกลั่นแกล้งเราก็กลับไปรายงานมันเลยนะฮะไปรายงานฝั่งมันเลยนะครับ คือไอ้ตรงนี้ นี่คุมยากหน่อยเพราะส่วนมากฝ่ายเขาจะไม่รายงานฝ่ายเรานะฮะ แต่ถ้าให้ดีแล้วก็ ผมไม่ค่อยได้ใช้นะ แต่ ไม่แน่อาจจะลองบ้างก็ได้คือเราต้องพิมพ์นะเราพูดไม่ได้เราต้องพิมพ์ให้ทุกคนทราบนะให้ฝ่ายเขาทราบว่ารายงานกูมึงโดนรายงานกลับอย่างเงี้ย นะหรือพูดเป็นประโยคกับทุกคนไปเลยก็แล้วกันนะตั้งแต่ต้นประโยคกับทุกคนแทนเพราะทุกทีเราพิมพ์ธรรมดามันจะพูดให้เฉพาะคนในทีมไงนะก็จะง่ายกันดีเช่นกัน แล้วก็วันหลังเนี่ยมันก็จะเป็นมาตรฐานว่าใครรายงานมาก็รายงานกลับเพราะเล่นแบบโหมดปกตินะ มันฮิตกันนะครับสำหรับการรายงานกลั่นแกล้งกันน่ะในขณะที่เล่นชนะแพ้มันก็แค่มีประวัติแล้วประวัติมันไม่ทำอะไรเลยอ่ะในประวัติอ่ะนะครับประวัติไม่มีผลอะไรเลยนะครับประวัติอ่ะ นะครับเพราะมันไม่ได้โล่ไง มันไม่ได้โล่ไงเนี่ยดูดิไม่ได้โล่ไงไม่ได้ไปแข่งแบบนี้เห็นไหม ไม่ได้ไปแข่งเอาโล่ไงฮะ เห็นไหมฮะไม่ได้ไปแข่งเอาโล่นะครับ โอเค ลองกลับไปดูอีก ID หนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูและนี่คือวิธีแก้เผ็ดนะครับ กลับไปดูอีก ID หนึ่งดีไหมโอเคครับสำหรับอีกหนึ่ง ID นะครับ อีกหนึ่ง ID เราล็อกอินเข้ามาอีกหนึ่ง ID แล้วนะ อีกหนึ่ง ID นั้นก็คือ ID <coughs> ที่ผมสมัครจาก Garena นะครับ เนี่ยได้โล่เห็นไหมฮะผมชนะจากเล่นแบบ นี่เลยเห็นไหมพร้อมเลยพร้อมให้กลั่นแกล้งได้เลยนะครับ ไปดูประวัติกันดีกว่า อันนี้ชนะได้แต่ว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับ ใช่ไหมเนี่ยชนะครับดันครับตายน้อยตายเยอะหน่อยอยู่แล้วนะครับแต่ดีไม่เกิน10เพราะว่าฝ่ายเรานำครับฝ่ายเรานำแต่ว่ามันแจกนิดหน่อยฮะคนอื่นเขาแค่3 3 2แต่ผมตายแย่แต่เป็นคนตัวจบเกมครับ ตัวจบเกม ซึ่งเข้าใจว่าเขานี่แหละรายงานเรานะครับรายงานเราน่าจะโดนรายงานมาจากพวกฝ่ายนี้นะครับ เพราะผมไปตุ๋ยป้อมเขานะฮะ เลยโดนรายงานนี่ไงเป็นก่อกวนเห็นไหมฮะได้1แต้ม จาก99นะจาก100เป็น99แต่ผมแก้แล้วนะฮะไปเล่นเกมเดียวนะฮะรับ quest ไปด้วย รับ quest เล่นนะครับ รับ quest เล่นทำกิจกรรมเล่นนั่นเอง โอเคมันเอาอะไรมาให้ใหม่อีกอะ เอาละ ไปดูประวัตินิดนึงครับ ซึ่งผมจะบอกว่า ถ้าคุณไม่ค่อยพอใจนะฮะสำหรับการเล่น มันไม่ใช่ว่าไม่พอใจสิการเล่นแบบธรรมดาเห็นไหมผมชนะกี่ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ครั้งติดต่อกันนะโดยใช้แผนเดิมๆ item เดิมๆผมนี่แหละนะฮะ แล้วก็ตายเยอะฆ่าเยอะมีเห็นไหมตายเยอะก็มีอย่างน้อยก็เกิน5เห็นไหมตาย8ตาย10เห็นไหม ตาย8ตาย9นะครับแต่ว่าทีมเราเก่งฮะ10 ครั้งนะฮะจนได้ นี่ฮะแพลทินัม1นะครับ ไต่เลย10 ครั้งเลย ขึ้นจาก3เป็น2 2เป็น1เลยตอนนี้ลดมานิดนึง นะครับมันมากนะฮะเอาเป็นว่าผมเฉลยเลยก็แล้วกันบอกเลยก็แล้วกันจากประสบการณ์ก็คือว่าการเล่นโหมดปกตินะครับเขาจะเครียดแค้นเมื่อแพ้แต่ไม่ได้อะไรเลยนะครับมีแค่ประวัติและความไม่พอใจพอใจเท่านั้นพอใจและไม่พอใจแต่ผมไปเล่นโหมดแบบนี้ครับ ไปเล่นโหมดแบบนี้ครับถ้าเราเล่นไม่ดีจริงๆเนี่ยเขาจะรายงานครับว่าโยนเกมหรือเล่นไม่ดีถ้าใครหลุดก็จะ AFK อะไรกันไปนะฮะก็จะเล่นจริงจังกันนะครับซึ่งจะไม่ค่อยพูดบ้างจะไม่อะไรบ้างก็จะ เต็มที่นะฮะจะไม่โวยวายไม่อะไรนะฮะ ก็ถึงแม้ว่าเราจะแยกวงก็ตามหรือเล่นตามแผนเขาจะพอเข้าใจนะฮะถ้ามีโวยวายมานะครับเขาไม่เข้าใจก็ตามนะครับแต่ว่าถ้าเราชนะก็จบเพราะว่าเขาได้โล่ฮะ ชนะคือสำคัญครับแต่ถ้าเป็นเกม อย่างเงี้ยชนะหรือไม่ชนะ เหมือนกับไม่สำคัญนะครับ แต่เขาเอาพอใจว่าเพราะชนะก็โดนรายงาน ไม่ชนะก็โดนรายงาน ถ้าเล่นไม่ดีหรือไม่พอใจกับเขาเพราะบางทีเขาต้องการแค่ไปด้วยกันกับเขานะฮะ หรือว่าเล่น เถียงเขาอะไรอย่างนี้นะก็เป็นไปได้ ซึ่ง เขาคิดว่าเขาใหญ่พอไง เราก็ต้องสวนกลับไปว่าเอ้าแฟร์รายงานมากูก็รายงานกลับ โอเคครับแค่นี้ฮะ ต้องโดนแก้กันบ้างคิดว่าใหญ่คนเดียวหรือไงนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวไปเล่นกันต่อ